กราบสวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZERN Studio อีกแล้วนะครับผมซึ่งรอบนี้นะฮะเราจะไม่กลับมาทำกะเพราเป็ดแล้วนะครับผมอย่างคลิปปกก็ได้บอกไปนะฮะวันนี้เราจะมาทำไข่เจียวด้วยไข่เป็ดครับผมซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นไข่เจียวด้วยไข่เป็ดเพราะว่า ZERN Studio นะฮะทำแต่เมนูสิ้นคิดครับผมเมนูอลังการเราไม่ทำฮะเราทำเมนู basic พื้นๆนะครับผมทำเอาที่ทำได้นะแต่ทำออกมาแล้วอร่อยฮะและอีกอย่างก็คือผมไม่ค่อยได้เห็นเลยว่าเขาจะเอาไข่เจียวเป็ดมา มาเสิร์ฟหรือว่าเขาจะทำไข่เป็ดเป็นไข่เจียวนะมีแต่ไข่ไข่เจียวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาลองทำไข่เป็ดเจียวแล้วก็จะลองกินครั้งแรกเลยนะผมครั้งแรกในชีวิตที่จะได้กินไข่เป็ดเจียวนะน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเชียวใช่ครับผมน่าตื่นเต้นนะเพราะมันคือไข่เป็ดดาดฟ้าครับโอเคฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปกัน
อย่างแรกนะครับเราเอาไข่เป็ดดาดฟ้าของเรานะครับตอกไข่เลยครับผม ตอกมาแล้วนะฮะเราตีไข่ครับผมตีให้ข้นๆเลยนะฮะข้นๆฟูๆนุ่มๆเลยครับผม นี่มันก็จะเข้มข้นแล้วก็เนื้อเข้ากันแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับผมเราเตรียมไฟเตรียมกระทะเลยฮะ แล้วก็ทำการใส่น้ำมันลงไปเลยฮะ นี่
โอเคฮะถ้าพร้อมกันแล้วเราเทไข่เจียวลงไปเลยครับผม เอาละครับทุกท่านตอนนี้เราก็ได้ไข่เจียวมาแล้วนะครับผมกลิ่นนี่หอมมากแล้วแน่นอนฮะเราต้องกินกับซอสพริกนะครับผม ราดลงไปเลยถามว่าทำไมกินไข่เจียวสดๆฮะเพราะว่าคลิปนี้ถ่ายประมาณสี่โมงเย็นนะครับผม เอ่อไม่มีข้าวนะฮะข้าวจากมื้อกลางวันก็หมดแล้วนะฮะข้าวเย็นก็ยังไม่ได้ทำครับผม คำแรกฮะไข่เจียวสดๆของเรา